สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อคำทำนายคนที่คุณคิดถึงในเวลานี้เขาเป็นเช่นไรบ้าง คนที่คุณคิดถึงในเวลานี้เขาเป็นเช่นไรบ้าง คุณกับเขามีประเด็นอะไรกันหรือเปล่าคะ มีประเด็นอะไรกันอยู่นะคะ คุณกับเขาน่าจะมีประเด็นอะไรกันอยู่ มีปัญหา มีเรื่องไม่เข้าใจอะไรกันเกิดขึ้นนะทำให้ความสัมพันธ์มันมีการหยุดชะงัก ความสัมพันธ์มันไม่มีการได้พูดคุยกัน ความสัมพันธ์มันมีการนิ่งใส่กัน คุณก็นิ่งเขาก็นิ่งนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการตัดจบความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะ ถ้าถามว่าคุณคิดถึงเขาเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหม เขาก็ยังมีการคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาจะไม่มี action อะไรใดๆ หรือจะไม่มีการติดต่ออะไรกลับมาเลยในช่วงนี้นะ